กว่า13ปีที่ Media Center เป็นผู้ผลิตตู้เติมเงินและตู้หยอดเหรียญประเภทต่างๆด้วยระบบออนไลน์และเป็นผู้พัฒนารูปแบบการให้บริการผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบนมือถือที่สามารถบริหารจัดการข้อมูลเครดิตหรือผลกำไรจากตู้เติมเงินรวมทั้งสินค้าสร้างรายได้ประเภทต่างๆบริษัทยียเซ a Center จำกัดยังได้รับใบอนุญ,ญาตให้ประกอบธุรกิจ การชำระเงินจากธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยจากการดำเนินงานที่ใส่ใจในคุณภาพและบริการทำให้บริษัทเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและสามารถขยายฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นจนมีผู้ใช้สินค้าและบริการทั่วประเทศบริษัทจึงได้ขยายทุนจดทะเบียนจาก50ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็น100ล้านบาทเพื่อพัฒนาสินค้าและบริการมุ่งสู่ความเป็นเลิศในระดับอาเซียน สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการตู้เติมดีและใช้สินค้าเครื่องหยอดเหรียญแบรนด์สมาร์ทโและยังมีผลตอบแทนให้กับเจ้าของตู้อย่างคุ้มค่าวันนี้เราพร้อมที่จะเป็นผู้นำด้านระบบเซิร์ฟเวอร์และการชำระบินเติมเงินออนไลน์ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆรวมทั้งในอนาคต บริษัทมีเดียเซ็นเตอร์จะมีความสามารถในการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงินทั้งเรื่องของสินเชื่อและ e m ม n e y รวมถึงศึกษาวิจัยพัฒนาเพื่อก้าวไปสู่ผู้ให้บริการด้านโซเชียลแบงกิ้งอย่างเป็นรูปแบบบริษัทมีเดียเซ็นเตอร์จำกัดมีบริษัทลูกชื่อบริษัท E-Payment Provider System ิสเจำกัดหรือ EPPS มีทุนจดทะเบียน100ล้านบาท ตั้งขึ้นเพื่อทำธุรกรรมด้านการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money และ e-wallet ได้โดยตรงเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าและผู้ประกอบการในยุคสังคมไร้เงินสดและยังมีบริษัทลูกอีกบริษัทชื่อบริษัท MyStar Networks จำกัดใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า MyStar ซึ่งสินค้าใน MyStar ไม่ได้จำกัดว่าเป็นสินค้าแค่บางอย่าง แต่จะเป็นทุกๆอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันหลักการของ MyStar คือระบบช้อปปิ้งออนไลน์สร้างรายได้24ชั่วโมงรวมถึงยังมีบริษัทลูกอีกสอบริษัทคือบริษัทสมาร์ทเน็ตเวิร์กจำกัดและบริษัทเทคพอยต์จำกัดเพื่อตอบโตทโลกธุรกิจที่กำลังเติบโตขึ้นในอนาคตเราพร้อมมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อความสุขของครอบครัวมีเดียเซ็นเตอร์ไม่ว่าจะเป็น ความสุขของลูกค้าความสุขของคู่ค้าและความสุขของพนักงานมีเด a ยเซ็นเอร์รวมพลังร่งรวมใจก้าวไปสู่ความสำเร็จสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมขอนำเสนอสุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทยนะโดยบอสพัฒนพลรัตนดาดาวเรือง นึกถึงความสำเร็จนึกถึงไมสตาวีแปดสมัครฟรีนะครับเดี๋ยวเราลองรับชมดูนะฮะว่า m มสตาวีแปดคืออะไรนะก่อนที่จะรับชมสำหรับท่านที่สนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะฮะติดต่อผู้แนะนำได้เลยนะครับตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนี้นะครับเราลองมารับชมครับไมสตาคืออะไรนะไมสตาก็คือแอปที่ให้ทุกคนสามารถนำสินค้ามาขายได้นะครับ วันนี้ผมก็นำรีสอร์ตหรือบ้านของขึ้นมาขายนะครับจุดเด่นของไมสตาก็คือเมื่อเราเป็นสมาชิกแล้วหรือเป็นนักธุรกิจแล้วเราแนะนําเพื่อนมาซื้อสินค้าอะไรก็ได้เราจะขายเองหรือสมาชิกมาซื้อเรารับไปเลยครับ50%เปนะฮะและที่สําคัญยังรับแผน B ีอีก50%าสิ์โดยแบ่งเป็น5ชั้นชั้นละ10%บเชั้นนะครับสินค้าที่นี่มีหลากหลายนะครับ เราจะนำมาขายหรือใครจะนำมาขายเมื่อเราเป็นนักธุรกิจแล้วเราแนะนำเพื่อนมาซื้อสินค้าใครหรือสินค้าเราเองผู้แนะนำรับไปเลย50%เขาเรียกแผน A นะครับส่วนแผน B อีก10%ลึก5ชั้นครับเดี๋ยวเราลองรับชมต่อครับแผนไมสตาวีแนะครับง่ายๆครับมี2แผนแผน A กับแผน B แผน A เขาเรียกรวยเร็วแนะนำปั๊บ รับทันทีครับ5้าสิอร์เซนสินค้าอย่างที่บอกวันนี้ท่านเป็นนักธุรกิจไมสตาใครก็แล้วแต่ที่นําสินค้ามาขายแม้นไม่ใช่สินค้าของท่านท่านก็รับไปเลย50เขาเรียกแผน A รวยเร็วส่วนแผน B รับอีก10 5ห้าชั้นเขาเรียกรวยนานเป็นยังไงลองรับชมต่อนะครับอย่างที่บอกนะฮะวันนี้การที่เราเป็นนักธุรกิจแล้วมีผู้คนนําสินค้ามาขายจะมี Pv นะฮะ PV ก็จะแบ่งเป็น2ส,ส่วน100%แบ่งเป็นแผน A ก็คือค่าแนะนำา50%เราแนะนำใครมาซื้อรับไปเลยครับ50%สินค้าทุกรายการและอีก50%าก็แบ่งเป็นชั้นละ10% 5ชั้นนะครับโดยใครที่จะรับแผน B นะฮะ10% 5ชั้นถ้าเราแนะนำา2คนรับไปเลย10% 1ชั้นถ้าแนะนำา4คนรับ10% 2ชั้น ถ้าแนะนำหกคนรับสิบเปอร์เซ็นสามชั้นแนะนำแปดท่านรับสิบเปอร์เซ็นสี่ชั้นแนะนำสิบท่านรับสิบเปอร์เซ็นห้าชั้นอันนี้ไม่กำหนดเวลานะครับสำหรับเทคนิคการแนะนำอย่าลืมนะฮะติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรารับชมต่อครับการที่เราได้แผน A ก็คือเราสมัครแล้วเป็นนักธุรกิจแล้วแนะนำเพื่อนมาซื้อสินค้าอะไรก็ได้รับไปเลยครับ50%ทันทีครับไม่จำกัดจำนวน แนะนํามากได้มากในแผน a นะฮะแล้วในแผน b 1สิบเปอร์เซนลึกห้าชั้นนะโดยโครงการนี้ชื่อว่าซื้อร้อยได้ล้านเป็นยังไงครับเราคํานวณเป็นชั้นแต่ละชั้นต้องมีหนึ่งหมื่นคะแนนขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างครับวันนี้เราเป็นนักธุรกิจเราแนะนําเพื่อนเพื่อนจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้เราได้ค่าแนะนำนะฮะห้าสิบเปอร์เซ็นตในตัวอย่างสมมุติว่า มีคนซื้อสินค้า500 PV ท่านรับไปเลยครับ250ครึ่งหนึ่งฮะแล้วท่านแนะนำ10คนก็2,500อันนี้คือแผนหน่วยเยึ็งส่วนแผนรวยนานก็10%อีก5ชั้นแต่อย่างที่บอกในชั้นที่1เราแนะนำ10คนเพิ่งได้5,000คะแนนยังไม่นับชั้นถ้า10คนไปแนะนำต่อเป็น100ย100้คนซื้ออะไรก็ได้ถ้ามี500คะแนนก็เป็น50,000คะแนนอันนี้ นับเป็นชั้นที่หนึ่งเพราะเกินหนึ่งหมื่นคะแนนเอ็นชั้นที่หนึ่งห้ามื่นห้ันเรารับสิเก็คือห้าพันห้า้อและในชั้นที่สองร้อยคนไปแนะนําอีกคน1สเป็นพันคนพันคนจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใครแนะนําก็เลยรับไปเลยครับห้าสนะส่วนอีกห้านะหนึ่งพันคนนะคูณห้ารอยคะแนนก็คือห้าแสนเรารับสิชั้นนี้รับห้าหมื่ในชั้นที่สมครับ พันคนแนะนําอีกคนละสิบเป็นหมื่นคนหมื่นคนซื้อสินค้าอะไรก็ได้ผู้แนะนํารับไปห้าสิบเปอร์เซ็นตนะส่วนเรารับอีกสิบเปอร์เซ็นตในชั้นที่สามนะแม้นเราไม่ได้แนะนํานะแต่เราได้สิบเปอร์เซ็นห้าชั้นอันนี้ชั้นที่สามนะครับหมื่นคนคนละห้าร้อยพีวีก็คือห้าห้าล้านเรารับสิบเปอร์เซ็นต์ะห้าแสนนะในชั้นที่สี่นะครับหมื่นคนแนะนําอีกคนละสิบก็จะเป็นแสนคนแสนคนซื้ออะไรก็ได้ คนแนะนํารับไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นตเรารับอีกสิบเปอร์เซ็นตในชั้นที่สี่เล็นแสนคนซื้อคนละห้าร้อยคะแนนห้าสิบล้านเรารับสิบเปอร์เซ็นตก็อีกห้าล้านและในชั้นสุดท้ายก็เรียกชั้นชั้นรวยนะครับเมื่อแสนคนไปแนะนําอีกคนละสิบก็เป็นล้านล้านคนซื้ออะไรก็ได้คนแนะนํารับไปห้าสิบเปอร์เซ็นตก็เรียกแผนรวยเร็วอีกสิบเปอร์เซ็นตเรารับในชั้นนี้นะชั้นที่ห้าล้านคนคนละห้าร้อยห้าร้อยล้านเรารับสิบเปอร์เซ็นเท่าไหร่ ห้าสิบล้านเห็นไหมลงทุนครั้งเดียวซื้อห้าร้อยคะแนนนะแนะนำเพื่อนกี่คนก็ได้ถ้าแนะนำสิบคนก็รับห้าสิบล้านในแผนบีนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนครับในแผนบีนะฮะอย่างที่บอกชั้นที่หนึ่งถ้าไม่ถึงหมื่นคะแนนเราแนะนำสิบคนห้าพันคะแนนยังไม่นับเป็นชั้นที่หนึ่งเน้นสิบคนไปแนะนำต่อเป็นร้อยคนคนละห้าร้อยคะแนนก็คือห้าหมื่นคะแนนอันนี้เรียกชั้นที่หนึ่ง ในชั้นที่สองนะร้อยคนไปแนะนำอีกคนละสิบก็เป็นพันคนรับอีกห้าแสนคะแนนในชั้นที่สามพันคนไปแนะนำอีกคนละสิบก็จะมีห้าล้านคะแนนในชั้นที่สี่หมื่น, darling, mundial, ค,นคนแนะนำอีกคนละสิบก็จะมีห้าสิบล้านคะแนนและในชั้นสุดท้ายเลือชั้นรวยชั้นที่ห้าแสนคนไปแนะนำอีกคนละสิบก็จะเป็นล้านคนคนละห้าร้อยคะแนนก็ห้าร้อยล้านและทั้งหมดนี้เรารับสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชั้นนะครับก็ห้าสิบห้าล้านลงทุนครั้งเดียวนะฮะสมัครฟรีซื้ออะไรก็ได้ห้าร้อยคะแนนแนะนําใครซื้ออะไรก็ได้รับไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นและอีกห้าสิบเปอร์เซ็นทั้งละสิบเปอร์เซ็นรับแบบรวยนานอีกห้าสิบห้าล้านตลอดไปนะครับเพราะเรามีโครงการซื้อร้อยได้ล้านวันนี้ถ้าเราซื้อเดือนละหนึ่งร้อยเรารับสิบเอ็ดล้านแต่ถ้าเราซื้อเดือนละห้าร้อยก็มีสิรับเดือนละห้าสิบห้าล้านนะครับ ยังไม่จบครับเรายังมีกองทุนสำหรับพัฒนานักธุรกิจกองทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมทริปท่องเที่ยวหรือโปรโมชั่นอาจจะมีกองทุนซื้อบ้านซื้อรถในอนาคตนะครับและสิ่งที่เราควรรู้วิชาที่จะทำให้เรารวยก็คือวิชาทางการเงินผมแบ่งเป็นสี่ด้านนะครับรายได้รายจ่ายทรัพย์สินและก็หนี้สินคนที่รวยนะครับ เขาซื้อบ้านหรือซื้อรถเขาจะให้คนอื่นเช่าก็จะมีไรายได้เขามีเงินก็ปล่อยกู้ก็จะมีไรายได้เว้นคนรวยก็จะรวยมากขึ้นส่วนคนร้อยละ90นะครับซื้อบ้านซื้อรถมีแต่หลายจ่ายมีเงินก็จ่ายดอกชีวิตก็ลาบากแต่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนถ้าท่านตัดสินใจเป็นสมาชิกนักธุรกิจใหม่สตาร์ท่านจะได้แผน A รวยเร็วแผน B รวยนาน ท่านอาจจะมีกองทุนซื้อบ้านซื้อรถและทั้งหมดนี้อย่าลืมติดต่อชื่อเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือสุดยอดแพลตฟอร์มของคนไทยนะฮะโดยบอสพัฒนพลรัตนะดาดาวเรืองนะครับนึกถึงความสำเร็จนึกถึงใหม่สตาร์ V8 สมัครสมาชิกฟีนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากเข้าโครงการซื้อร้อยได้ล้านติดต่อชื่อ เบอร์โทรและนามสกุลที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ